กราบสวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับสู่ CB เกมอะไรก็สนุกนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวอะไรนะครับ เราไม่ได้มาทำอะไร เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการหยุดเล่นLINE Rangers ลง YouTube ไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะทำการดอง ruby นะครับ แล้วก็ดองตั๋วนะครับ แล้วก็มันไม่มีอะไรให้รีวิวจริง ๆนะครับ ก็รอสิ้นปีนั่นแหละครับ ถึงจะมีอะไรให้ทำเยอะๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะทำการดองตั๋วมาเปิดกลางเดือนให้ทุกคนได้ดูนะครับตอนแรก แต่พอทีนี้นะครับ ผมลองดองมาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดแล้วด้วยนะครับ แต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่ผมคาดไว้นะครับ ก็คือมันเกลือนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ คือเนี่ยไอตัวอดูบิทนะครับ แล้วก็บอสนอกกฎหมายนะครับ ผมก็ไม่ได้นะ ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการเลยนะครับแม้กระทั่งตัวครบรอบ 10.5 ปีนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ผมอยากได้บัตเต็ดมาก แต่ว่าก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับ ส่วน guild raid ไม่เดPVP นะครับพูดผิด PVP เนี่ยผมก็ตีไปบ่อยแล้วนะ แล้วก็ตอนแรกผมมี ruby อยู่ 600 ruby นะครับ แต่ว่าเอาไปเปิดเกียร์นะครับ 200 นะครับ อีก 50 เนี่ยผมเอาไปซื้อขนนกนะครับ เพื่อไต่ PVP นะครับ แต่ว่าก็โชคร้ายครับ โดนตีร่วงลงมาอย่างรวดเร็วครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะขึ้น Master นะ ทีเนี้ยมันตกมาอยู่ rank เพชรนะ ผมก็ไม่คิดอะไร โอ้อย่างน้อยๆก็ได้ 160 เพชรนะครับ แต่ว่าก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับ ก็โดนเตะร่วงมาจากเพชร1นะครับ ตกลงมาจนถึงเพชร2ครับ พอได้ปุ๊บใช่ปะผมก็เอาไปสุ่มอีกนะครับ สุ่มเกียร์นะ ก็ไม่ได้อีกนะครับ ก็เลยเหลือ 150 เพชรเนี่ยแหละที่ผมเห็นเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรให้ลงแล้วจริง ๆ นะครับ ผมก็เลยจะมาบอกว่าผมเนี่ยจะหยุดลงเกม LINE Rangers สักพักหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามเกม LINE Rangers มาด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะหยุดลงสักพักหนึ่งนะครับ สิ้นปีเดี๋ยวเราค่อยเจอกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ครบสิ้นปีแล้วเนี่ยจะ ID เกมมันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนเกมที่ผมเอามาลงอีกนะครับ ก็จะเป็น Clash of Clans นะครับ ที่จะเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเค จะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวรอดูเกม Clash of Clans เลยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย